นะคะขออนุญาตเปิดดวงคุณยายสมควรนะคะ ก็คือเลือกไพ่แล้วนะคะ ไม่รู้เป็นไรอยู่ๆมันตัดนะคะทุกคน ก็เริ่มใหม่ตอนที่ แต่ว่าตอนที่สับไพ่นั้นมันถูกตัดไปก็เอาแค่นี้นะเอาตอนที่เราเลือกไพ่มาแล้วก็คือ579นะคะดวงชะตาคุณยายจะเป็นเช่นไรนะคุณยายจะหายป่วยหรือไม่และมีอะไรที่ทำให้คุณยายป่วยนะทุกคนนะ พร้อมที่จะเปิดดวงแล้ววันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ก็ไม่ได้นำพาทุกสิ่งทุกอย่างอ่านตามไพ่นะคะ ถามว่าที่ผ่านมาคุณยายเขาก็ไม่ใช่แข็งแรงนะคะคือคุณยายนี่ก็ป่วยกระเสาะกระแสะมาตลอดนะทุกคนนะ คือคุณยายไม่ใช่คนที่แข็งแรง เพียงแต่ว่าทำไมคุณยายยังคงเดินได้โน่นนี่นั่นเพราะ กำลังใจคุณยายดีที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ก็หลังจากที่มีคนมาสาปมาแช่ง นะคะ ก็มีไอ้นรกตนหนึ่งนะคะที่มาสาปมาแช่งคุณยาย ซึ่งคุณยายก็มารับรู้ ทีนี้พอรับรู้คุณยายเขาเป็นคนที่คิดมาก คุณยายเป็นคนไม่พูดแต่คุณยายเป็นคนคิดมากนะคะ การที่คุณยาย มีอะไรแต่คุณยายไม่ค่อยบอกใครทำให้ตัวเอง จึงป่วยแล้วก็ไปย้ำคิดย้ำทำกับคำพูดของไอ้นรกตัวนั้นแหละที่มันมาแช่งบอกว่ามันจะด่าคุณยายให้ตาย คือไอ้มุดฮีมึงต้องรับผิดชอบด้วย ที่คุณยายป่วยวันนี้ให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าไอ้มุดฮีมีส่วน นะคุณยายป่วยเพราะคำพูดของมัน คุณยายย้ำคิดย้ำทำแต่คำนี้เหมือนแบบว่าจึงต้องป่วยตามที่มันพูด ค่ะ ที่ผ่านมาป่วยณวันนี้คุณยายก็ยังป่วย ป่วยแล้วป่วยอีก เพราะอะไร ใจมันล้ม คุณยายเหนื่อยคือท่านแบบว่า เสียใจ ที่ผ่านมาถึงบอกว่าท่านป่วยก็จริงแต่ท่านมีกำลังใจดี นะคะลูกหลาน สามีลูกหลานไม่เท่าไหร่คือสามีที่เคยอยู่เคียงข้างก็มาเดินจากไป คุณยายเศร้านะคะ แต่คุณยายก็ไม่อาจมาเล่าเป็นคำพูดให้เราฟังได้เพราะคุณยายเป็นคนที่เก็บความรู้สึก นะคะไม่เคยออกมาโวยวาย แต่ถ้าเปรียบกับคุณตาเนี่ยเป็นคนที่โวยวายนะเป็นคนที่เอาแต่ใจ และชอบข่มเหงคุณยาย เรื่องจริง แต่คุณยายก็รัก คุณยายก็รัก แต่พอทีนี้คนที่รักจากไป ไปอยู่ที่อื่น คุณยายก็เศร้า คือ ใจมันหมดกำลังใจนะ จริงๆแล้ว ถามว่าผลข้างเคียงอย่างอื่นเกี่ยวกับฉีดวัคซีนมีจริงไหมมีจริงนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ปกติจิตใจเข้มแข็งน่ะ คือไม่ได้ผ่านการเสียใจแบบนี้ เขาก็จะฟื้นตัวเร็ว แต่คุณยายเขาอ่อนแอไงฮะ ข้างในคุณยายอ่อนแอ คุณยายน่าสงสารนะทุกคนนะ แบบว่า อยู่กันสองคนกับน้าแตอะไรแบบนี้ คือคุณยายก็รู้ปัญหาน้าแตทุกอย่าง ใครด่าน้าแตคุณยายรู้หมดนะคะ ไหนจะเรื่องคุณยายเองกับคุณตา และจะต้องมาลูกอีก คุณยายรับรู้ทุกอย่างนะคะ ท่านก็เลยแบบว่า ล้ม นะคะ อนาคตจะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูต่อ อนาคตก็ยังคงมีเรื่องมีราวนะคะ คุณยายจะต้องเผชิญคำว่า สงคราม สงครามในที่นี้ก็คือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งต่อหน้าคุณยาย หรืออาจจะมีคนมาชวนคุณยายทะเลาะ แน่ๆนะคะ มีคนมาชวนคุณยายทะเลาะแน่นอน ต้องระวังนะคะ ถ้าไอ้อีตัวไหนที่มาทำท่าจะทะเลาะ อย่าให้เข้าใกล้คุณยายนะคะ กันไว้นะคะ ถ้าใครญาติพี่น้อง ของน้าแตหรือทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดู ดวงที่พี่ดูดวงวันนี้ ให้ดูแลคุณยายให้ดีนะคะ อย่าให้ใครมาทะเลาะกันต่อหน้าท่านนะคะ หรืออย่าให้ใครมาพูดในทำนองต่อว่าหรือตำหนิเด็ดขาด อย่าให้เข้าใกล้นะคะ ต้องกันนะคะ ไม่อย่างนั้นแย่นะคะ บอกไว้ก่อนนะ คือ ความป่วย ภายนอกเนี่ย ไม่ได้หนักหนาสาหัสหรอก แต่ข้างในของคุณยายนะ เขาเรียกว่าป่วยใจ นะคะ ถ้าข้างในมันไม่สู้ข้างนอกก็ไม่ไหว นี่คือเรื่องจริงนะคะ จะฝากไปถึงนะคะ ลูกหลานหรือว่าคนที่ดูแลคุณยายนะคะ ถ้าอะไรที่คนที่มาและทำให้คุณยายทุกข์อย่าให้เข้าใกล้นะคะ กันไว้ก่อน อย่าให้เข้าใกล้คุณยายเด็ดขาด กันไว้ เพราะว่าคนนี้มาทีไรคุณยายหนักทุกทีเลย อย่าให้เข้าใกล้นะคะ ทุกคนรู้ดีว่าใคร ว้าว คุณยายอาจจะมีโชคมีลาภนะทุกคนนะ คุณยายมีโอกาสนะคะ ในครอบครัวก็คือมีคนเดินจากไปนะคะ ก็คือแบบ นะคะ ไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ครอบครัว มีการเดินจากไปนะคะ มีใครบางคนเดินจากคุณยายไปนะคะ คือหันหลังให้นะ เขาเดินไปจากคุณยายนะคะ ส่วนลูกๆก็มีการแบบ ลูกๆมีการเดินทางตลอด หรือมีการแบบ ทำงานแบบเดินเดินไปเดินมา หรือคือพูดง่ายๆมีการเดินทางก็แล้วกัน ลูกๆเนี่ยแบบว่า ขับรถไปตรงโน้นตรงนี้ คือลูกแต่ละคนน่ะไปตรงโน้นตรงนี้คือไม่มีใครอยู่กับที่ไปทุกคน <laughs> ลูกๆของคุณยายนะคะ ส่วนสามีของคุณยายนะคะ เป็นคนที่ผิวบางตัวเล็ก แล้วก็บ้านอยู่ใกล้น้ำ และนิสัยก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เป็นคนสองบุคลิก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นี่คือบุคลิกนิสัยของสามีคุณยายนะคะ เป็นคนหน้าตาดี เป็นคนที่นึกจะดีก็ดี นึกจะร้ายก็ร้าย เอาแน่เอานอนไม่ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอารมณ์ แล้วก็ชอบประมาณว่า บางทีก็ ฟังไม่เข้าใจนะ แบบเหมือนมีคนมาพูดกับ แกดีๆ แต่แกก็ฟังเป็นไม่ดี และเป็นคนที่หัวอ่อน ใครพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมด ทั้งที่แกก็เป็นคนที่มีความคิดที่ดีคนหนึ่งนะ แต่ไปหลงเชื่อคนที่เขาพูด ให้คำแนะนำที่ไม่ดีนะ ทั้งที่ตัวเองอ่ะคิดได้ดี แต่พอคนไม่ดีมาเสี่ยมมาบอกอะไร ฟังเขา ฟังคนไม่ดี นะคะ นี่คือตัวตนของสามีคุณยายนะคะ การเงินคุณยาย มีอุบัติเหตุต้องใช้จ่ายนะคะ ก็คือน่าจะเป็นคุณยายเข้าโรงพยาบาลค่ะ แต่แบบว่าเหมือนท่านแบบ ต้องมีเหตุต้องจ่ายตังค์น่ะแบบได้จ่ายตังค์แบบว่า ไม่คาดคิดว่าจะได้จ่ายแล้วก็ได้จ่ายนะ นี่ก็เรียกว่า บัญชีนี้เป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุก็คือได้จ่ายเงินแบบ ไม่คาดฝัน คือแบบว่าอยู่ดีๆก็เสียตังค์อะนะเนี่ยไพ่ใบนี้นะคะ นะคะ ก็จะสรุปให้ว่านะคะ สรุปให้โดยรวม ให้รักษาใจคุณยาย นะ ถ้าใครมาพูดแล้วแบบพูดไม่ดี อย่าให้เข้าใกล้คุณยายนะคะ ที่คุณยายป่วยตอนนี้คือข้างใน ในใจนะ ใจท่านป่วย นะคะ ข้างนอก ไม่มีอะไรหรอก แต่ข้างในเขาเศร้า ขอให้ทุกคนรักษาใจคุณยายก็พอ เดี๋ยวอาการก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าแบบ ยังมีการมาทะเลาะเบาะแว้งต่อหน้าแกหรือมาต่อว่าคุณยายเนี่ยนะ ไม่ดีนะคะ น่าห่วงนะคะ ต้องพูดกับท่านดีๆ แล้วก็ให้กำลังใจคุณยายด้วย อย่าไปทะเลาะกันต่อหน้าท่าน ทุกคนต้องมีอะไรต้องไปคุยกันข้างนอก อย่าให้คุณยายเห็นเด็ดขาด หรือห้ามมาต่อว่าหรือตำหนิคุณยาย และไอ้อีตัวไหนลูกคนไหนที่มันมาพูดย่ำยีหรือว่าคุณยาย มึงเตรียมตัวรับกรรม และไอ้นรกนั่นด้วย ไอ้มุดฮีไอ้จ้องคลอด ที่คุณยายต้องป่วยวันนี้เพราะมึง มึงจำไว้ วิบากกรรมนี่ถึงมึงแน่นอน และมึงจะต้องเจ็บปวดเป็นร้อยเท่าพันเท่า ที่คุณยายสมควรป่วยเพราะมึงนะ ไอ้มุดฮีมึงฟังปากกูไว้ ที่คุณยายสมควรต้องป่วยวันนี้เพราะมึงคือต้นเหตุทั้งหมด มึงบอกจะแช่งมึงแช่งเลยมึงไม่ได้บอกมึงแช่งคุณยาย แล้วมึงก็เตรียมตัว มึงจะโดน กูจะบอกมึงรู้แชร์ไปถึงไอ้มุทีด้วยกูเอ่ยชื่อมึงเลย ที่คุณยายป่วยวันนี้ที่คุณยายสมควรป่วยวันนี้เพราะมึง มึงคือต้นเหตุ มึงคือความเลวร้าย มึงคือคนชั่วที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องมาป่วยวันนี้ ความจริงแค่ฉีดวัคซีนปกติก็หายแล้ว กูให้เวลาคุณยายป่วยไม่เกิน3 วัน ถ้าเป็นเพราะฉีดวัคซีน แต่ที่ท่านล้มตอนนี้เพราะคำพูดของมึง คุณยายรู้ทุกอย่าง กูจะบอกให้ เหมือนพวกเราเนี่ย คือเราอายุยังน้อยเราก็ไม่คิดอะไร ใช่ไหม แต่มึงเสือกพูดในจังหวะที่คุณยายเขาเศร้า แฟนคุณยายก็เดินจากไป คุณยายเขาก็เหงา มึงก็เสือกไปว่าไปด่าคุณยายอีก มึงเตรียมรับชะตากรรมเลยไอ้มุดฮีมึงจำปากกูไว้ ทุกคนฝากแชร์ไปด้วยที่คุณยายสมควรต้องป่วยไอ้มุดฮีมึงต้องรับผิดชอบ คลิปนี้แค่นี้ก่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ